พี่น้องผักกาดน้อยรอบสุดท้ายจ้าพี่น้องจ้า สองมื้อสามมื้อแล้วบ่ได้ออกมา มื้อนี้ก็เลยออกมาจ้าพี่น้อง ผักกาดหินน้อยจ้าพี่น้อง สิได้กินอยู่ดอกรอบสุดท้าย เห็นบ่ ปกด้วยพลาสติกจ้าพี่น้องจ้า คันบ่ปกก็บ่ได้ หนาวแล้วพี่น้องจ้า หนาวแล้ว อันนี้ผักขึ้นช่าย ผักกุยช่าย ไว้ถ้าใส่ต้มจืด ไว้ถ้าใส่ยำเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ได้กินอยู่ดอกรอบสุดท้ายจ้าพี่น้องจ้า สลัดกะนี่ใกล้สิเบิดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วจ้า ใกล้สิเบิดแล้ว นี่ มา นี่กะ <laughs> ขึ้นช่ายน้อยเพิ่งสิแปะจ้าพี่น้อง สิได้กินบ่บุนี่เนาะ เฮ้ย นี่ล่ะพี่น้องรอบสุดท้าย สวนในต่างแดนจ้าพี่น้อง สิเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ เห็นบ่ ดอกผักสลัดสิทันได้เป็นหมากแก่ให้บ่พี่น้องเอ้ย หนาวเข้ามาแล้ว แต่ว่าดอกเพิ่นกะยุบแล้วล่ะวะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิจั่งใด เดี๋ยวรอให้เพิ่นอีกจัก รอไปปลายเดือนก่อนเนาะ พุ้นน่ะ ผักโหมก็เป็นดอกหลายแล้ว ผักแมงลักเฮาก็ยุบลงเบิดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ดอกผักไอ้สลัด สลัดต้นสุดท้ายจ้า ต้นสุดท้ายพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ สวนเมืองหนาวพี่น้อง พุ้นผักโหมเฮาออกดอกออกหยังก็สิได้ จักหน่อยก็ได้รื้อแล้วจ้า เดือนหน้าก็ได้รื้อแล้วจ้าพี่น้องจ๋า บัดแต่ว่าหมากผักพองแฮ่งหนาวแฮ่งแตก แฮ่งหนาวแฮ่งแตก แฮ่งงามแฮ่งดกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้น แล้วเบิ่งแน่หมากน้อยๆก็ป่งซากลากอยู่พี่น้อง <laughs> หมากผักพองเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่หน่วยน้อยๆยาวๆ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ยาวคือคนปลูกนี่ล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> นี่ถั่วก็ไว้กินบัดสุดท้ายพี่น้องได้กินอยู่ ได้เพิ่นตรงอีกจักหน่อยก่อนนี่ มีอยู่จ้าพี่น้อง พอได้กิน ได้ตำรอบสุดท้ายอยู่ดอกจ้านี่ บัดนี้อันนี้พี่น้องบ่รู้จักชื่อเพิ่น จักว่าต้นหัวอีหยังเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเป็นหัวใหญ่ๆ เพิ่นถี่หลาย เพิ่นก็บ่เป็นหัวใหญ่ เพิ่นเป็นหัวใหญ่หัวเดียวจ้าพี่น้องจ้า นี่ ต้นใหญ่ๆ คือผักชีล่ะพี่น้อง แต่เอาไปอ่อมใส่ปลา หมกใส่ปลาอยู่เด้อล่ะจ้า พุ้นน่ะ บักถั่ว พี่น้องพอได้กินอยู่ บักถั่ว บักถั่ว ถั่วเอ้ย ถั่ว นั่นพี่น้อง โอ้ หมากต่ำๆ บ่เห็นเพิ่นเต็มหน่วยแล้วตัวนี้พี่น้องจ้า มาเก็บนำกันจ้า มาเก็บนำกัน นี่ล่ะจ้า มา มา มาฮั้วมาสวนกันลาลาก็ยังสิได้กินอยู่ดอก สุดท้ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายก็มาจบไว้เพียงข้างถั่วนี่ล่ะเนาะพี่น้อง จ้า โอเคค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งมาชมนำกันจากสวนในต่างแดนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
Men ni har ju bara
พี่น้องคะเบิ่งแหน่แม่นลูกอีหยังหมู่เจ้าว่าคืองูแท้ เอ้ยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ในหัวปูๆพี่น้อง
Jag menar
คืองูพุ่นน่ะพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะเพิ่นเอิ้นว่าข่อยว่ามันบักอือมันเป็นพุ่มคือบักอือล่ะพี่น้อง แต่มันหักเป็นคืองูพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ เพื่อนร่วมสวนเพิ่นจับยกขึ้นพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> ก็ข้อเพื่อนร่วมสวนเพิ่นเฮ็ดหยอกกันจ้าพี่น้องจ๋านี่เจ้าของสวนเพิ่น
<laughs>
<laughs> เออ เพิ่นน่ะเออ
Va?
เออ เพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นปลูกบักเขือเทศ อันนี้เพิ่นปลูกเป็นเด้อพี่น้องพุ่นบักเขือเทศ
Jag är full med tomater.
Tomat อีไออิงามุกได้บ่ล่ะทอ เม
När man har.
คู่กันล่ะล่ะ
Vad sa du?
คู่กันล่ะไอ้ tomat inga muka
Ja, jag hade den i en gryta. De var så ju så små. Eller så kanske de var.
อ๋อ โอเค
Väldigt fast och fint kött. Så man kunde strimla dem som tändstickor.
อ๋อ det var duktig <laughs> เพิ่นสิเอาบักเขือเทศไปดองค่ะพี่น้องบ่สุกเพิ่นก็สิไปดองเนาะจ้ะเนาะ
Så, nej, den blev.
เอามาให้พี่น้องเบิ่งของแปลกๆแหวกแนวค่ะพี่น้องจ๋าพุ่น อุ้ยงามคักพี่น้อง
Jag gillar ju sådana här konstiga grejer.
บ่เคยเห็นเดี๋ยวปีหน้าสิซื้อเม็ดมาปลูกลองเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ
Jag aldrig, jag tror inte de ska bli riktigt.
พุ่น สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เคยเห็นเอาของแปลกแหวกแนวมาให้พี่น้องเบิ่งนำจ้าพี่น้องจ๋า
Ja.
นี่จ้ะ
Ja, de har kommit, var de här växt någonstans?
โอเคค่ะ